กูจะขอครูดาวเรืองแต่งงาน ทำไมตกใจช้า
มันเป็นประโยคที่กูไม่คิดว่ามึงจะพูดมาก่อนในชีวิตนี้
ก็นี่ไงกูพูดแล้วนี่ไง
มึงคิดดีแล้วเหรอโยงไอ้โป๊โป๊มันเป็นผู้ชายนะเว้ย
กูบอกว่าครูดาวเรืองกูพูดถึงโป๊โป๊ตอนไหนเนี่ยกล้าม
โยงมึงจะขอครูดาวเรืองแต่งงานแล้วครูดาวเรืองรู้ยัง
รู้แล้ว กูโกหกไอ้บ้าครูดาวเรืองจะรู้ได้ไงมันต้องเป็นความลับดีมันจะได้เซอร์ไพรส์
เออจริงครูดาวเรืองจะรู้ไม่ได้นะเนี่ย
ขอความเห็นหน่อยพวกมึงคิดว่าไง
คิดว่าไม่รู้ดิกูยังไม่เคยมีเมียกูยังไม่เคยแต่งงานกล้ามมึงเคยแต่งงานมาแล้วว่าเหลามาสิ เออโยงการแต่งงานเนี่ยพอแต่งงานไปแล้วมึงจะมีสองทางให้เลือกเดิน
ทางไหนมั่ง
ทางแรกนะการแต่งงานพามึงไปสู่นรกขุมที่สิบแปดการแต่งงานทำให้มึงไปสู่นรกขุมที่สิบแปดอย่างแท้จริงโอ้โหจ่าเลวร้ายขนาดนั้นเร็วเหรอวะกล้าม
กูจะฟ้องจ๋าแล้วอีกทางหนึ่งล่ะ
ส่วนอีกทางจะพามึงไปสู่นรกขุมที่สิบเก้าฮะเลวร้ายกว่าเมื่อกี้อีกไม่มีทางที่ดีเลยเหรออาจจะมีก็ได้นะแต่กูยังไม่เคยประสบพบเจอกูจะเชื่อมึงได้ไหมเนี่ย
ไอ้กล้ามจ๋ากับครูดาวเรืองไม่เหมือนกันนะเว้ยจ๋านั่นบ้าพลังแต่ครูดาวเรืองนั่น อะไรวะครูดาวเรืองเป็นยังไงนะ
เอาแล้วกูจะรู้กับมึงไหมกูไม่ได้จีบครูดาวเรือง
แต่ช่างมันจะตกนรกจะลุยน้ำลุยไฟยังไงก็แล้วแต่กูก็ไม่กลัวเว้ยกูรักเขา
อุ้ยบังเอิญเดินผ่านมาได้ยินครูโยงจะขอเราแต่งงานอุ้ยแย่แล้วแย่แล้วทำไงดีหนีก่อนดีกว่า เฮ้ยเมื่อกี้ตัวอะไรวะแบบวะกูมองตามไม่ทัน
ฮะจริงดิมีคนแอบฟังกูเหรอใครวะบัดซบสิ้นดี
มันหนีไปแล้วว่ะใครก็ไม่รู้ตามไปดีไหม
เออช่างมันไม่เป็นไรขอแค่มันไม่ได้ไปเหล่าอะไรให้ครูดาวเรืองฟังก็พอ
ใช่แล้วเพื่อนเพราะว่าเรื่องนี้เราต้องเก็บเป็นความลับ
ถั่วต้มกูไว้ใจพวกมึงได้ใช่ไหม
แน่นอนโยงชาตินี้รับรองว่าไม่มีใครรู้ว่ามึงจะขอครูดาวเรืองแต่งงาน
ไม่ต้องทั้งชาติก็ได้โกรน
ฮะแหน่ฮะแหน่เมื่อกี้กูเห็นนะครูดาวเรืองแอบมาได้ยินงามไส้ลายโยงใครกันแหน่ที่จะเป็นคนโดนเซอร์ไพรส์กูไม่บอกพวกมันหรอกกูอยากรู้จริงเหรอวะกล้าม มึงได้ยินที่กูคิดในใจเหรอฮะไม่ได้ยินอยากถามเฉยๆจริงเหรอวะกล้ามเออจริงจริงเรื่องอะไรกูไม่บอก ไม่บอกงั้นเอาตังกูคืนมามึงนั่นแหละโกรธที่ติดตังกูโอเคดีลเรียบร้อย อะไรของมึงเนี่ย
พวกมึงสนใจกูหน่อยเดี๋ยวว่ากูเป็นพระเอกนะเว้ย
เออสนใจสนใจว่าแต่มึงมีขั้นตอนในการจะขอครูดาวเรืองแต่งงานยังไงจะขอวันไหนดีกว่า
เรื่องนั้นคือว่าคิดไม่ออกกล้ามึงขอจ๋าแต่งงานยังไงสอนกูหน่อยสิ
หาโยงมึงแน่ใจนะว่าจะขอคำแนะนำจากไอ้กล้าม
ไอ้กล้ามันเป็นผู้เชี่ยวชาญเว้ยมันเคยแต่งงานมาแล้ว
ไอ้จอร์จก็เคยแต่งงานมาแล้วเหมือนกัน
ก็มันไม่อยู่ถามกล้ามนี่แหละ
ได้ได้ได้ในฐานะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเดี๋ยวกูจะบอกแต่งงานครั้งเดียวเรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเลยเหรอวันนั้นนะเว้ยเป็นวันที่สามสิบสองกุมภาพันธ์
ข้ามไปกูไม่อยากรู้
เออก็ได้วันนั้นบรรยากาศดีมากกูอยู่รอบๆแม่น้ำแม่น้ำหรือเปล่าที่อยู่รอบๆมึงวันนั้นกูตั้งใจมากเลยว่าจะขอจ๋าแต่งงานให้ได้กูเตรียมดอกบัวไปสามดอก
กูขอแต่เนื้อเนื้อ จะพาจ่าเข้าวัด
เปล่ากูจะเอาให้จ๋าดอกบัวสามดอกมึงไม่ให้ธูปเทียนไปด้วยเลยล่ะกูไม่ได้จะไหว้พระไอ้โกรนกูจะขอจ๋าแต่งงานแต่มึงใช้ดอกบัวเนี่ยนะ
โคตรโรแมนติกเลยกล้ามกูนี่พอจะนึกหน้าจ่าตอนนั้นออกเลยว่าทำหน้าแบบไหนอยู่
พวกมึงบ้าปะเนี่ยสมัยนั้นดอกกุหลาบไม่ได้หาง่ายๆนะเว้ยได้ดอกบัวมาได้นี่ก็บุญแล้วเออจริงของมึงถ้าไม่ดอกบัวก็ดอกมะเขือนี่แหละที่พอหาได้
ดอกหมามุ้ยก็หาง่ายเหมือนกันนะ
มึงเก็บไว้ขอครูดาวเรืองแต่งงานเถอะดอกหมามุ้ยอ่ะ
ขอโทษครับ
อ่ะแล้วยังไงต่อจ๋าอยู่บนบ้านกูก็เดินขึ้นบันไดไปเลยฮะนี่มึงบุกบ้านเขาเลยเหรอ
พ่อแม่ไม่อยู่หรอวะ
อยู่แต่กูไม่สนกูเอาดอกบัวให้พ่อกับแม่คนละดอกทีนี้ก็เหลือดอกหนึ่งสำหรับจ๋า
พ่อแม่จ๋าว่าไง
พ่อแม่จ๋าก็ทำหน้าเหมือนพวกมึงตอนนี้แหละ กูพอเข้าใจความรู้สึกของพ่อแม่จ๋านะแล้วหลังจากนั้นกูก็ถีบประตูเข้าไป
กูเลิกขอคำแนะนำจากเมืองตอนนี้เลยได้เปล่า
กูก็เจอจ๋ากำลังนั่งรับมีดพกอยู่จ๋านั่งรับมีดอยู่โอ้โหจังหวะโคตรดี
สรุปว่ามึงตายคาที่หรือว่าตายที่โรงพยาบาล
กูตายคาที่ กูล้อเล่นกูก็เอาดอกบัวให้จ๋าไว้แล้วกูก็นั่งคุกเข่าประนมมือ
ใครเป็นคนบอกให้มึงทำแบบนั้นเนี่ย
จ๋าว่าไงวะตอนนั้นจ๋าก็ทำหน้าแบบไอ้โยงตอนนี้แหละ ยังไม่ทันที่จ๋าจะพูดอะไรกูก็ชิงพูดไปก่อน
อ๋อเฮ้ยมึงพูดว่าแต่งงานกับฉันเถอะใช่ไหม
กูบอกว่ากูอยากมีลูก อ้าวโยงจะไปไหน
กูจะไปหาจอร์จ
อ้าวจอร์จเพื่อนรักมาทำอะไรถามมาได้กูมาร้านอาหารก็ต้องมาซักผ้าดิวะ
สวัสดีครับลุงขาว
มาพร้อมกันทั้งพ่อทั้งลูกเลยเนาะ
ครูโย่งนัดพ่อผมมาครับ ผมก็เลยขอมาด้วย
โยงเนี่ยนะเอ๊ะมานัดมาทำไมมีอะไรหรือเปล่าก็อยากจะรู้อยู่เหมือนกันก็เลยนั่งรอนี่ไง
ลุงขาวครับ ผมเอาน้ำส้มแก้วหนึ่ง
เอาน้ำส้มแบบชักโครกหรือว่าแบบนั่งยองลูกกูบอกน้ำส้มไม่ใช่น้ำส้วมไอ้ขาว
ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูเปิดออกดูกูโยงเอง
เข้ามาได้ อ้าวไอโยงเข้ามาได้
เข้าไม่ได้ข่าวประตูมันล็อก
ฮะประตูล็อกถึงว่าไม่มีลูกค้าเข้าร้านกูเลยไอ้จอร์ดมึงเข้าคนล่าสุดนี่มึงล็อกประตูอ่ะเออใช่ป้องกันมิจฉาชีพเข้าบ้านแต่นี่มาร้านกูไม่เป็นไรกูล็อกให้หัดล็อกประตูให้มันเป็นนิสัยดีวะ
พ่อพ่อเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย
อ่ะเรียบร้อยกูขยายประตูให้แล้วทีนี้ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องการล็อกทีนี้เงินทองก็จะไหลมาเทมาเว้ยลูกค้าจะเข้าร้านมึงได้แบบง่ายดายมาก
มึงพังประตูร้านกูไม่ได้เดี๋ยวว่าโยงแล้วจะล็อกประตูยังไง
ไม่ต้องล็อกลูกค้าจะได้เข้าทั้งวันทั้งคืนแม้กระทั่งตอนมึงปิดร้าน
โอ้โหนี่กูควรจะด่าใครก่อนดีเนี่ยฮะถามบอกลุงหน่อย
ด่าพ่อผมครับ เสร็จแล้วก็ด่าครูโย่งต่อ
อ้าวลูกพ่อ
เด็กชายทรัมป์มาทำอะไรที่นี่เนี่ย
พ่อบอกว่าจะออกมานอกบ้านครับ ผมเลยขอตามออกมาด้วย
เฮ้ยไม่ได้นี่ครูจะประชุมเรื่องที่สำคัญมากๆเด็กไม่ควรจะรับรู้
ประชุมเรื่องสำคัญที่เด็กรู้ไม่ได้ ประมาณว่าสิบแปดบวกเปล่าวะ
ยิ่งกว่านั้นอีกอันนี้มาระดับห้าสิบบวก
ถ้าระดับห้าสิบบวกกูกลับก่อนละอายุไม่ถึง
ถึงเดี๋ยววะกูไอ้ขาวกับมึงรวมกันก็เกินห้าสิบแล้ว
งั้นผมก็เกินเหมือนกันล่ะถ้ารวมแบบนั้น ครูโย่งผมขอฟังด้วยนะ ผมไม่พูดอะไรหรอก
แน่ใจนะ
แน่ใจครับ
นั่นไงนั่นไงพูดแล้วเห็นไหมกลับไปเลย
เออไม่เป็นไรหรอกนะโยงเหล่ามาเหอะจะให้ลูกกูกลับบ้านไปคนเดียวมันก็ยังไงยังไงอยู่นะ
ก็ไม่ได้ให้กลับให้เอาไปขังในห้องน้ำสักชั่วโมงหนึ่ง
โอ้โห ครูโย่งขังที่อื่นไม่ได้เหรอ
เอออาอยู่แล้วก็อยู่ไม่เป็นไรถามอยู่ด้วยก็ได้
เย่
อ่ะนายโยงมีอะไรจะเล่าให้ฟังเหรอ
<coughs> ตาดำติดคอ
นั่นพ่อกู
เพื่อเป็นการประหยัดเวลาเดี๋ยวกูขอเหลาแบบย่อๆนะ
อ่ะว่ามา
ย่อ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองงั้นเดี๋ยวกูจะให้คำแนะนำแบบย่อๆนะ
ๆว่ามาเพื่อน
ย่อ
เฮ้ยเป็นความคิดที่ดีว่ะ
ๆกูว่าถ้าพวกมึงจะคุยกันแบบเนี้ยพวกมึงโทรคุยกันก็ได้
อ่าจริงๆแล้วกูจะขอครูดาวเรืองแต่งงาน
ไอ้ยา เป็ดเปิ้ลแว่นต้องรู้สิ่งนี้
ไม่ต้องเลยอยู่ๆตรงนั้นแหละทำนี่มันเป็นความลับห้ามบอกใครไม่งั้นมันจะไม่เซอร์ไพรส์ครูจะแอบขอครูดาวเรืองแต่งงาน
แอบขอแต่งงานเหรอวะแบบว่าขอแต่งงานโดยที่ไม่ให้ครูดาวเรืองรู้มึงจะทำไปเพื่ออะไรอะรู้อยู่คนเดียว
ไม่ใช่แบบนั้นกูหมายถึงว่าจะเซอร์ไพรส์
อ๋อ โย่งกูเข้าใจแล้วจะมาขอคำแนะนำเรื่องนี้เพราะเห็นว่ากูเคยแต่งงานใช่ไหม
ถั่วต้มเมื่อกี้ไปขอคำแนะนำจากไอ้กล้ามไม่ได้เรื่องเลย
กูพอจะเข้าใจนะจอร์จช่วยให้คำแนะนำโยงหน่อยเออก็ได้แต่ต้องบอกก่อนนะว่าวิธีที่กูจะบอกเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดพูดจาสมเป็นคนมีความรู้
เหลามาเลยกูฟังอยู่จอร์จ
การแต่งงานทำให้ชีวิตของมึงสมบูรณ์แบบขึ้นอีกระดับหนึ่งไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดีก็เหอะ
เฮ้ยจอร์จพูดดีว่ะแต่งงานแล้วมึงมีความสุขไหม
มีดิ
แล้วความทุกข์ล่ะ
ก็มีเหมือนกันอ้าวงั้นแต่งงานทำไมวะเนี่ยรายละเอียดมันเยอะกูขี้เกียจอธิบายเอาเป็นว่าใครไม่อยากแต่งก็ไม่ต้องแต่งดีวะ
พ่อจอร์จถ้าเกิดว่าแต่งงานแล้วมีความสุข ทำไมเมียพ่อจอร์จถึงทิ้งพ่อจอร์จไปอ่ะ
เมียพ่อก็คือแม่ของลูกนั่นแหละครับมันมีปัญหาความผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยก็เลยโดนเมียทิ้งแค่นั้นแหละจบห้ามถามต่อ
จบการเสรีภาพในการถาม
เออสุขไม่สุขกูไม่รู้ล่ะกูอยากแต่งแล้วมึงขอเมียมึงแต่งงานยังไงจอร์จ
ไอ้ยะกูก็อยากจะฟังเป็นวิทยาทานเหมือนกันกูจะไปขอเชฟนุ้ย
แต่เชฟนุ้ยมีสามีแล้วนะ
คนละคนกันนะโยงมึงจะขอเขาแต่งงานอ่ะเขาชอบมึงหรือเปล่า
น่าจะชอบนะ
เออนั่นแหละเรื่องที่สำคัญที่สุดเว้ยมันจะได้ไม่ฟาว
แล้วไงอีกแล้วไงอีก
เขาเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมหรือเปล่า
ก็ปานกลางนะไม่ได้เข้ามากเข้าน้อย
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ห้ามขอเขาในที่สาธารณะที่คนเยอะๆนะเขาจะอายห้ามขอในสถานที่เงียบๆอย่างเช่นป่าช้า
ใครมันจะบ้าไปขอแต่งงานในป่าช้า
เออนั่นแหละขอแค่บรรยากาศมันดีๆอาจจะมีคนเดินผ่านสักสองสามคนอย่างเงี้ยไม่เป็นไร
เออเออเข้าใจแล้วเทพจอร์จไงอีก
อย่างสุดท้ายเลยนะเว้ยของที่ควรจะเตรียมไปมีสองอย่างอะไรก็ได้อย่างหนึ่งก็คือแหวนหรือดอกไม้
ทำไมพ่อดูเชี่ยวชาญจัง
ลูกความพ่อส่วนมากนี่จะแต่งงานแล้วทั้งนั้นน่ะก็เลยถามดู
แหวนหรือดอกไม้แหวนหรือดอกไม้ถ้ากูจะเอาแหวนไปขอนี่ควรจะราคาแพงไหมฮึ
ก็แล้วแต่ว่าครูดาวเรืองจะน่าเงินแค่ไหนมั้งโอ้ยถ้าคนเขารักกันจริงอยากใช้ชีวิตร่วมกันจริงมึงให้แหวนพลาสติกเขายังดีใจเลย
อ้าวแล้วถ้าเกิดกูให้แหวนพลาสติกแล้วครูดาวเรืองเสียใจล่ะ
ไม่น่าถามบางคนนี่ยิ่งแหวนแพงมากเท่าไหร่นะว่ายิ่งร้องไห้น้ำตาแตกเลยดีใจหลาย
ดีใจที่แหวนแพงหรือว่าดีใจที่โดนขอแต่งงาน
กูไม่รู้มึงเอาดอกไม้ไหมล่ะ
ครูโย่งรู้ไซส์นิ้วของครูดาวเรืองเหรอครับ
เออทำพูดมีประเด็นว่าครูไม่รู้เพราะงั้นเอาเป็นดอกไม้ดีกว่า
นะกูว่างั้นแหละถ้าเกิดว่าครูดาวเรืองรับแต่งงานเออนั่นแหละค่อยเอาแหวนมา
แหวนหมัน เอาละนะสถานที่นี้แหละค่อนข้างที่จะเงียบแล้วก็คนไม่ค่อยพลุกพล่านและนี่ก็คือสถานที่เราจะแสดงความรักของเราด้วยการขอครูดาวเรืองแต่งงานเฮ้ยขอเวลาอ้ายทำใจนี่กูจะต้องมีเมียแล้วเหรอเนี่ยตายแล้วตาไก่ยังไม่รู้เรื่องนี้เลยเดี๋ยวค่อยเอาไว้เล่าให้ฟังทีหลังละกันโทรเรียกครูดาวเรืองมาที่นี่ก่อน <coughs> ครูดาวเรืองติดคอ
แต่งตัวไปหาควันตาวันนี้พี่จ๋าต้องล่าไก่ล่าไก่
ทำไมเสียงรอสายครูดาวเรืองมันแปลกจังวะ
จับใบแดงมาหนึ่งใบ เห็นทีพี่ชายต้องไปกล้มกลองกล้มกอง หิวข้าวแล้ว
พวกมึงมาทำอะไรกันที่นี่
เอาคุณโยงก็ที่นี่มันค่ายทหารคุณโยงนั่นแหละมาทำอะไร
มาลับๆล่อๆแบบนี้ไม่ยิงทิ้งก็ดีแล้ว ครับพ่อโยง
โอ้โหอยู่กันครบเลยว่ะวันนี้ไม่ได้ไปเดินลาดตระเวนกันหรอ
วันนี้ไประยะทางสั้นครับเลยกลับมาเร็ว
อุ้ยแต่แล้วอุตส่าห์นึกว่าที่นี่จะเป็นสถานที่ที่เหมาะสมซะอีก
เหมาะสมเหรอเหมาะสมกับอะไรวะโยง
นั่นน่ะสิครูโย่งมีพิรุธนะครับเนี่ย
เออเอาวะไหนๆก็จะใช้สถานที่ของมันแล้วก็เล่าให้มันฟังหน่อยแล้วกัน
แต่งตัวไปหาควันตาวันนี้พี่จ๋าต้องล่าไกลล่าไกล
เพลงบ้าอะไรของมึงเนี่ย
จับใบแดงมาหนึ่งใบ วันนี้พี่ชายต้องไปเข้ากรมเข้ากรม
พอพอพอเดี๋ยวกูจะเล่าให้ฟังเดี๋ยววันนี้กูขออนุญาตใช้สถานที่หน่อยนะพวกมึงจะไปไหนก็ไปกันก่อนเลยพาไอ้เจ้าน้ำเขียวไปด้วย
โอ้โห คนนอกไล่พวกเราออกจากค่ายว่ะพลทหาร
คุณโย่งมีอะไรหรือเปล่าครับ
มีดิคือว่ากูตั้งใจจะใช้สถานที่นี้เป็นสถานที่ในการ ขอครูดาวเรืองแต่งงาน
ตตตตตตตแต่งงาน
พลทหารเป็นอะไร
มันเป็นความใฝ่ฝันของผู้หญิงทุกคนครับแม่ผมเคยบอกไว้
อ้าว งั้นเหรอเนี่ย เฮ้ยโย่งเองจะขอครูดาวเรืองแต่งงาน
ถั่วต้มขอใช้สถานที่ได้ไหม
แต่งงาน
ใช่แล้วน้ำเขียวแต่งงานเขาจะขอแต่งงานกัน เขาจะขอแต่งงานกันครับสิบตรี
เออ ได้ยินละ
เขาจะขอกันแต่งงานนะครับ
เออรู้แล้ว
เขาจะแต่งงานกัน
เป็นอะไรมากเปล่าเนี่ยครับพลทหาร
ถ้างั้นเราอย่ากวนคุณโย่งเลยนะครับเราให้เวลาเขาอยู่กับคนที่เขารักสองคนกันหน่อย
เออถ้านายว่างั้นก็ได้วะเฮ้ยนานไหม
ก็ไม่นานหรอกขอเวลาสักครึ่งชั่วโมงแล้วค่อยมาได้ไหม
สิบตรีบอกว่าได้เลยครับ
เดี๋ยวฉันยังไม่ได้พูด
ขอบใจมากก้า
ไปสิบตรีเราไปแอบดูเอ้ยไม่ใช่ไปเดินเล่นที่อื่นกันก่อนเถอะครับ
โอ้โหเป้าหมายนายชัดเจนมาก
แอบดูได้เว้ยแต่อย่าทำให้ไก่ตื่น อ้าวเฮ้ยแล้วไม่เอาไอ้น้ำเขียวไปด้วยวะ
พ่อโยง
อย่าเพิ่งเรียกพ่อตอนนี้เดี๋ยวการขอแต่งงานเป็นหมัน
ไอโยง
เรียกพ่อก็ได้ลูกเฮ้ยเอาละนะ
แต่งตัวไปหาควันตาวันนี้พี่จ๋าต้องล่าไกลล่าไกล
โว้ยไปร้องกันไกลๆได้ไหมเนี่ย
ฮัลโหลครูโย่งสวัสดีค่ะ
เออครูดาวเรืองครับสวัสดีครับตอนนี้ว่างไหม
ไม่นะไม่ครูโย่งคือดาวเรืองว่างค่ะ
ว่างแล้วจะไม่นำไม่ทำไมคือผมอยากให้ครูดาวเรืองมาหาผมหน่อยอะครับ
อุ้ยครูโย่ง แย่แล้วทำไงดีที่ไหนคะ
เอ๊ะทำไมครูดาวเรืองดูแปลกๆนะเนี่ยอยากให้มาที่ค่ายทหารหน่อยนะครับผมมีเรื่องสำคัญอยากจะคุยด้วย
อาแย่แล้วเขินทำไงดีได้ค่ะ
เอ๊ะนี่เราพูดอะไรผิดไปเปล่าวะเนี่ยครูดาวเรืองดูแปลกชอบกล
ดาวเรืองต้องแต่งหน้าไหมคะ
แต่งตัวไปหาควันตา
นกหูโว้ย
อุ๊ยขอโทษค่ะครูโย่ง
ไม่ไม่ใช่ครับครูดาวเรืองผมไม่ได้ว่าครูดาวเรือง
อ๋อค่ะค่ะจับใบแดงมาหนึ่งใบดาวเรืองจะไปเดี๋ยวนี้ละค่ะวันนี้พี่ชายต้องเข้ากรมเข้ากรมตูดตูดตูด
โอ้ยปวดกระบาล
พ่อโยง
ครูโย่งดาวเรืองมาแล้วค่ะ
ครูดาวเรืองมาแล้วใช่ไหมคือว่าเราก็คบกันมานานแล้ว
พ่อโยง
ไงอย่าเพิ่งครูดาวเรืองชอบผมบ้างไหมครับ
ก็ชอบบ้างค่ะ
เอาใหม่ใหม่ชอบผมมากไหมครับ
ชอบมากค่ะ
เพราะผมหล่อใช่ไหมนี่กูพูดอะไรของกูวะเนี่ย ตั้งสติตั้งสติเฮ้ยอย่ามัวลีลาขอเลย
โอ้ยใจเต้นจะเป็นลมอยู่แล้วเพราะเรารู้ว่าครูโย่งจะขอแต่งงานวันนี้
ฮยา
ครูโย่ง
กูลืมเอาดอกไม้มางามไส้แล้วเอาอะไรให้ครูดาวเรืองดีวะเฮ้ยเฮ้ยแย่แล้วแถวนี้มีดอกไม้ไหม นี่แหละน่าจะใช้ได้
ครูโย่งถอนหญ้าทำไมคะ
มันไม่ใช่ยาธรรมดาครับมันเป็นยาแพรก
ที่เอาไว้ใช้ไหว้ครูอะนะ
<coughs> คือว่าครูดาวเรืองครับตั้งใจฟังผมหน่อย
โอ๊ยจะเริ่มแล้วสิโอ๊ยใจเต้นใจเต้น
ได้โปรดตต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 ตแต่งตัวไปหาควันตาวันนี้พี่จ๋าต้องล่าไกลล่าไกล ไอ้พลทหารสิบตรีกูลืมเลยว่ากูจะพูดอะไร